อยู่นานๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
มันไกลกันอะ
โอ้โหเพชร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการสาวเลยพาเคียว ถูกเปล่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกของเรานะคะ เราก็เลยใช้ช่วงนี้เป็นช่วงกินข้าวง่ายนะ กินข้าวง่ายจะงงว่ากินข้าวง่ายคืออะไร กินข้าวง่ายภาษาอีสานจะแปลว่ากินข้าวเช้า แต่ตอนนี้ก็
น่าจะ
บ่ายโมง
น่าจะเกือบเที่ยงได้แล้ว
กูหายใจบ่ออกกูใส่แมสแล้วกูหายใจบ่ออกเราก็เลยคิดว่าจะมานำเสนอเมนูนี้ ซึ่งเป็นเมนูที่ถ้าใครก็ตามที่ได้ยิน ชื่อเมนูนี้จะรู้เลยว่าเป็น signature ของจังหวัดเลย นั่นก็คือ
ขนมจีนน้ำแจ่วข้าวปุ้นฮาน
และน้ำแจ่วสูตรเด็ดของเรานะคะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเจนนี่จะเป็นคนทำน้ำแจ่วสูตรเด็ดนะคะ แล้วก็เราจะมีมีตำเป็นตำซั่วตำซั่วอะไรตำซั่วข้าวปุ้น
อ่า
แดง
อ่าไก่โอ๊กอ่าไก่โอ๊กเป็นยังไงวะ
ไก่อกพริกคู่
เราก็จะมาบีบให้ดู
ไก่โอ๊กขี้ขู่เป็น signature ถ้าใครมาจังหวัดเลยต้องกินถ้าไม่กินขอบอกว่ามาไม่ถึงอ่าก่อนอื่นปะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเอ่อวัตถุดิบกันนะเคที่เตรียมอุปกรณ์ที่นี่ ส่วนเปรี้ยวกับเจนนี่เราจะไปตลาดเพื่อเตรียมวัตถุดิบกันนะคะไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดเช้าเด้อจ้ะเราจะเดินไปเอ่อหาวัตถุดิบกัน โอ้มีคนมองอายอ่ะ
ป้ากูป้ากู
ไหน
เป็นมิตรกับแม่ค้า
คนมันงามเป็นบิ๊กกันไหมคะผมผมก็สวยค่ะ
คนก็สวยคนก็สวย
อันนี้เป็นผักกันจองนะจ๊ะนี่ซึ่ง ตำซั่วข้าวปุ้นเนี่ยต้องมีผักกันจองนี่สัตว์เด็ดของเราเลยก็คือจะเอาพริกหนึ่งร้อยเม็ดโลนึงถึงถึงร้อยเม็ดบอก
เอาเอาเท่าไหร่
ไกด์ไกด์ลูก
ไกเอาโลนึงจ้ะ
สาวเลยอะไรนะคะคุณป้า
สาวเลยพาเคียวจ้า
ว้า
เดี๋ยวเราไปซื้อไก่กัน ไปเจอกันที่สวนนะคะค่ะไปแล้วค่ะ เราก็ไปจ่ายตลาดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือแป้งขนมจีนและก็พริกร้อยเม็ดไปไหนแล้ว
แป้งขนมจีน อยู่นี่ค่ะ
พริกร้อยเม็ดค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปเก็บมะละกอที่สวนกันนะคะ
อย่าเห่าฉันนะปีเตอร์อย่าเห่าฉันนะ
มันชื่อแดง
เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะละกอกันตรงนู้นนะคะ
ใครคิดว่าชุดไทยเนี่ย
แป๊บนึงนะ โอ๊ยตายแล้วลวดจิ้มหลีลวดจิ้มหลีกู
กูรออยู่ตรงนี้ได้ปะ
เออได้
อุ้ย
นี่สดๆนะจ๊ะได้แล้ว
หงายหลังเลย
สองลูกพอสดๆเลยนี่มาเลยแป๊บนึงนะ
คือแบบแต่ละที่แบบ
โอ๊ยอยู่นานๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะคือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยคือบ้านสวนของน้องมานีนะคะเรามาขโมยสวนมาอาศัยที่เขา
มันไกลกันอะ
<laughs> จะมีพริกนี่เลยพริก
ไม่มีสีแดงอยู่ นี่ไงนี่
ต้นใหญ่และจะบอกว่าวันนี้นะเป็นไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยนั่นก็คือตำซั่วพริกหนึ่งร้อยเม็ดตำซั่วสามสหายตำซั่วสามสหายมีอะไรบ้างเราจะมีเส้นดองแดงนะคะไก่โอกแล้วก็เส้นขนมจีนสามอย่างนะคะสามสหายด้วยพริกหนึ่งร้อยเม็ดมาดูซิว่าสาวเลยทั้งสามคนเนี่ยจะกินกันได้หรือเปล่าเก็บพริกกันไปก่อนเลยนะ
ต้องกินหมดไหมอะ
กินหมด
ไม่ใช่แบบว่าพอตัดกล้องแล้วเราก็แบบเลิกกินได้ไหม
เอาแล้วกินได้เหรอไม่ได้เราจะมาต่อแหละคนดูไม่ได้
เผ็ด
เราก็เตรียมเตรียมวัตถุดิบกันหมดแล้วทั้งพริกนี่เลยพริกร้อยเม็ดนี่เลยร้อยเม็ดจริงๆนะอันนี้ไม่ได้จกตานะคะแล้วก็จะมีผักกับค่ะนะแล้วก็เดี๋ยวเจนนี่นะจะทำสูตรน้ำแจ่วนะฮะ
น้ำแจ่วของเมืองเลยนะคะมันจะมีมันจะมีสองสูตรสูตรแรกก็คือจะใส่น้ำกระเทียมดองแต่อีกสูตรนึงก็คือไม่ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วแต่คนชอบนะคะอ่ะมาดูสูตรน้ำกระเทียมดองก่อนนะคะ
ต้อง อืม อืม อืมได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพริกใส่เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูร้อน
แล้วก็เอาพริกใส่เปรี้ยวพริก
ขออนุญาตนะคะ
อะไรอ่ะ
กูร้อน
เดี๋ยวเขารู้หมด
เออเออไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมถึงหัวโปกนะคะเป็นผู้หญิงนะคะพอดีว่า
เอาตอน ตกลง
ไปบวชที่อินเดียมานะคะแล้วกลับมาแปลงเพศที่เมืองไทยไม่ใช่มีคนสงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่ได้เป็นนะคะบวชมาค่ะอ่ะเริ่มเลยค่ะเจนนี่ค่ะ
เริ่มเลยนะอันดับแรกก็ใส่พริกก่อนค่ะ
ใส่อีหยังแด ใส่พริกก่อนอันนี้ร้อยเม็ดเมื่อกี้เปรี้ยวแบ่งไว้แล้ว
จะมีพริกมีกระเทียมนะคะเราก็ใส่กระเทียมจริงๆเราใช้ครกโขกก็ได้นะคะแต่ว่าเราขี้เกียจ
เออเอาใส่เข้าไป อืม เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้คานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่เคยบ่เคย
นะคะ นี่แล้วก็เราก็ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง
เออ
แล้วก็ปรุงรสก่อนแล้วเราค่อยไปปั่นนะคะ
เออ เออ มีดเนี่ย มีดปาดแตนกับขาด
กูว่าฟันมึงแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ทำยังไงจับช่วยกูก่อน
อุ้ย
เออ นี่นะคะ เราก็เทไป อ่า
บ้านๆนะคะอุปกรณ์บ้านๆ
นี่นะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วก็ใส่น้ำตาล
อ่า อืม
อ่า
แล้วก็ใช้ความรู้สึกของเรา
อืม
กะลงไปนะคะว่า
มักหวาน
คนไม่ชอบหวาน
อันนี้ก็ใส่ไปตามความรู้สึกนะคะ
ตามความรู้สึกนะคะ
รู้สึกว่าจะ
เป็นลมต่ำดีนะกูทำประกันโรคไตไว้แล้วเรียบร้อย
ไม่อร่อย
นี่
ขอบังไว้
หลับตาค่ะ หลับตาค่ะอ่า
เราก็จะเอาไปปั่นก่อน แล้วค่อยมาเพิ่ม
โอเค
option ใส่มะเขือกับ
โอเค อ่า
ต้นหอมนะคะ
อ่าอ่ะไปปั่น เดี๋ยวพี่ปั่น
เอา นี่นะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ถ้วยนะคะ มันจะมีน้ำตาลนอนก้นหน่อยแล้วก็เขย่าเขย่านี่ เสร็จแล้วเราก็เพิ่ม option มีมะเขือนะคะ
ประเทศ
อืม
มะเขือ
โอ้ย
เพิ่มสีสัน
ง่ายเนาะก็บ่ได้ยากเด้
ก็ไม่ได้ยาก ทำง่ายๆ
เออ อ๋อ
นี่ แล้วก็ใส่
เขื่อนราชินีเหรอ
คือเคยยัง
บ้านเราเรียกมะเขือเครือ
เอาตี
แมนจ้าบ้านสุพุงเรียกอะไร
เอ๊ะเขาเอิ้นว่าพันธุ์อีหยังบักเขียนี่นะ
มะเขือเล่น
เออบักเลน
บักเล่น
เออเป็นใส่ซิมดู
โคเลก่อน
โคเลก่อน เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
ต้องใช้ช้อนกลางนะคะเอาวิ
อืม
รสชาติเป็นยังไงคะ
เอาวางไว้นี่ค่ะ
อุ้ยแซ่บอืม
พูดจริง
เออ
ไม่ตอแหล
พูดจริงไม่ตอแหล
อ่า
เสร็จแล้วนะคะ
อ่าง่ายๆของ
อืม
อ่าต่อไปเป็นสูตรที่สอง
เรา
อ่ะสูตรที่สอง
สำหรับคนที่ไม่กินน้ำกระเทียมดองนะคะขอ
ใช่นี่นี่
อืม
ครกค่ะ
ฉันชอบเลยสุด
อ๋อครก
อ่ะไม่กินกระเทียมดอง
อันนี้เราต้องใช้ครก
ใช่
พริกกี่เม็ด
สองกรัม
สองกรัมเลยเหรอกูต้องบีใหม่นะเนี่ยไม่ครบ
ใช่
ค่อยตำ
ร้อยเม็ดกูเนี่ยพอไหม
เดี๋ยวจะไปเด็ดเพิ่ม
พอแล้วค่อยตำ
อ่ะมากูเดี๋ยวกูตำเอง
อ่า ก็จะมีพริก มีกระเทียมนะคะแล้วก็ใส่กระเทียม
อืม
ใครชอบแบบฉุนๆหน่อยก็ใส่เยอะๆ
อืม
เวลาตำถ้าอยากให้มันละเอียด เราต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วย
อืมเพื่อไม่ให้มันฟง
ไม่ให้มันกระเด็น
แต่ฉันชอบหยาบๆมันดูดิบๆดี
มึงเอาไปผสมกันที่ปากมึงเลยเลยไหม ไม่ต้องตำ
ไอ้
ไปจ้ะ
แล้วก็ผงชูรส
ตำเลยเหรอ
อุ๊ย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  เดี๋ยวเขาเห็น
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเห็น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 อุ้ยตายทำไมถนัดมือ
บ้า เล่นใหญ่
โอ้ตายแล้วมัน
ต้องตำอย่างนี้เลยเหรอ
เอาละเอียดมากไหมอะ
ไม่แม่บอกว่ายังไงตอนตอน
แม่บอกว่าไง
ตอนเด็กให้ทำยังไง
แม่บอกว่าแม่บอกว่าตอนเด็กเพราะว่าเดี๋ยวอ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันไม่ละเอียด
เดี๋ยวครกมันจะเลื่อนแม่บอกทำยังไง
เออ เออ ต้องล็อกโคกไว้
ถ้าเราครบ
มาดามเปรี้ยวสอนไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าวิธีล็อกครก
ต้องล็อกโคกไว้นะคะ
มาพอแล้วเอาแบบ
พอแล้วแบบหยาบ
ไม่ละเอียดมาก
โอเค
โอเค
ๆดูดูดู
อ่านี่นะคะวุ้นตำแหลก
ประมาณนี้
สูตรนี้แบบได้
ใช่ปะ
อ่าฮะ
อ่า แล้วคราวนี้เราก็
ยังไงต่อ
ใส่ผักชี
ใส่ ผักชี เพิ่มความหอมนะคะ
อืม อืมปกติทำกินนะคะทำขายไม่ได้เจ๊งค่ะ
แล้วก็ทุบๆหน่อยให้กลิ่นมันออก
อ่า
เออเอา
อ่านะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ
ยังไงต่อปลา
น้ำปลา
Drop a little fish sauce Drop a little sugar little ปลาร้าเอาไม่ใช่
อุ้ยลืม
กูทำประกันโรคไตไว้เรียบร้อยแล้ว
บางคนเขาก็จะเติมน้ำอุ่นนะคะ บางคนชอบปลาร้าก็จะเพิ่มปลาร้าไปอีก
อือฮึ กูสงสารไตกูเลย อันนี้กู
อ่านะคะ
นี่ทำกินประจำ
พูดจริง สูตรนี้กูกลัวมาก
ถือ
เออขอบคุณค่ะ ดีนะที่มีแมสอยู่
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับคนไม่ชอบน้ำกระเทียมดองค่ะ
โอเค
แบบนี้นะคะ
นี่
อันนี้คือน้ำแจ่วอีกแบบที่ที่คนไม่ชอบน้ำกระเทียมดอง
โอ้ต่อไปจะเป็นการบีบเส้นนะเราจะมีเส้นอะไรบ้าง
เอา
ปกติมีเส้นยัง
มีเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็จะมีเส้นดองแดงแต่วันนี้เราจะมีเมนูพิเศษก็คือ
อ่ะ อ่ะ
หัวไก่อกคิคุค่ะ
อืม อันนี้จะบีบเส้นเล็กให้ดูก่อนเหรอ
อันนี้จะบีบเส้นเล็กให้ดูก่อนนะคะ
อ่ะอันนี้คือเป็นเส้น original เลย
อันนี้คือที่บีบขนมจีน แต่ว่าจังหวัดเลย
อ่า
ไทยเลยเรียกว่า
เขียน
yes <laughs> แต่ว่าการบีบเนี่ยมันต้องใช้กำลังแขนเยอะมากอะ
โอเค อืม
ซึ่งแบบ
เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้คานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เคยบ่เคย
บีบเลยเหรอ
บีบเลยค่ะ
เทคนิคการบีบเส้นนะคะ ถ้าเราชอบเส้นใหญ่ เราก็เอามาบีบใกล้ๆกับน้ำ
อ่า
แต่ถ้าเราชอบเส้นเล็กๆเราก็ยกขึ้นสูงๆ
เล็ก อ่า
ก็จะแบบนี้นะคะ
โอเค อุ้ย เฮ้ย เป็นเส้นอยู่ เป็นเส้นอยู่ ร้อนอยู่ นี
จริงๆมัน่ใช้แรงเยอะมากแบบกล้ามขึ้น เดี๋ยวรอรอให้มันลอยนะคะ
รอให้มัน
ถ้ามันลอยแปลว่ามันสุกแล้ว
รอให้ โอเค
นี่พอเราบีบเส้นเสร็จแล้วเราก็เอาผักใส่
ป๊าบ
กดผักลงไปหน่อยนึง เออ ให้มันสุก
อืม นี่นี่อืม
วิธีตักทำไงคะคุณแคท
ซาวจากข้างล่างนะ นี่เลย
ก็ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมเป็นเส้น เส้นสวยเลยตักเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำให้มันหายร้อนก่อนนะคะ
เออเส้นสวยเส้นสวย อืม
อันนี้ใส่จานนะคะ มึงบีบดองแรงอ่ะ
กูบีบแรงๆเหรอ โอเคได้ เอ่อ อันนี้บีบยังไง
บีบ บีบแล้วก็หยุด บีบแล้วก็หยุดกึดเออ
เด้ออันนี้มันเป็นเฝียน เฝียนเส้นเล็กก็จะเป็นรูอย่างนี้นะ เฝียนดองแดงก็จะเป็นรูใหญ่หน่อยนะคะ ส่วนไก่อกก็จะใช้ช้อนแล้วก็ตักแล้วก็สะบัดเอา
ใช่
อ่า
เป็นอะไรนะคะ
อันนี้เส้นดองแดง อุ้ยเป็นเส้นเลิศ
อ่ะต่อไป
อันนี้เป็นไก่อก อ่า โอเค
วิธีทำนะคะ
นี่เลย
เราเอามือปัดลงให้มันเป็นก้อนๆ
อุ้ยคือใหญ่แท้ มันไม่ขี้ขู่แล้วนั่นน่ะ
เห็นเขาทำเขาจะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอย่างนี้ไปเลยอ่ะทำไมทำแล้วมันติดมืออ่ะ
เอามือจุ่มน้ำเอามือจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำร้อนมือมึงต้องจุ่มน้ำร้อน เตรียมตำกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเครื่องมาใกล้ๆ
มาดามเปรี้ยวจะเป็นคนโชว์ฝีมือเองนะคะ
เมื่อก่อนเคยเปิดร้านที่ไหน
เคยเปิดร้านที่กูเจ๊งไปแล้วอีเดียวขายดีจนปิดร้านเพราะว่าเสิร์ฟไม่ไหวจริงๆนะคะ เป็นลมนะคะ พอเป็นลมปุ๊บเข้าโรงพยาบาลนะคะ คุณหญิงแม่ก็เลยบอกว่าเลิกเถอะลูกกลับมาใช้เงินร้อยล้านให้หมดได้ค่ะแม่ค่ะนะก็เลย
เป็นนายวันนี้เนาะ
มา ใช้ดีเป็นแต่นายมาพริกหนึ่งร้อยเม็ดนี่ปล่อยโคกมึงไปโลด
โอ้แต่ละ พริกครึ่งของ
ใครจะมากินน้ำกูนะวันนี้
ใส่น้ำตาลลงไปด้วยใส่น้ำตาล
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่ขอเห็น
หลังจากที่เรากินผงชูรสแล้วหัวเราก็จะเป็นแบบนี้
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลนะคะเมื่อกี้น้ำตาลทิพย์อันนี้น้ำตาลจริงนะใส่ไปเลยหนึ่งช้อนประมาณนี้นะคะ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ กลัวมาแล้วนะคะ
ไก่อกมาแล้วไหนโชว์สิเอ้ยได้อยู่แต่ก็อย่าเรียกไก่อกเลยมึงเอิ้นบักคอนแลนรถ
พอได้อยู่
มันไม่เห็นน้อยนะนี่เนาะ
เอาผ้ารองไหม
จ้ะ
ไม่มีผ้าเอาพริกมึงได้ไหม
แป๊บนึงนะคะสองร้อยคิวแป๊บแป๊บจ้ะพี่จ๋าพี่ต้องต่อคิวนะเขียนด้วยจ้ะจ้ะพี่
บอกใครอ่ะ
กูซ้อมเผื่อว่าเออชิมแล้วอร่อยคุณจะได้ขายสามารถสั่งออนไลน์ได้เบอร์โทรนะคะสี่โทรสี่สี่โทรสี่ถ้าอยากโทรมา ปวดแขน
น่ากินเนาะ
จริง
น่ากินมากอ่ะ
อ่ะชิมซิได้ยัง อ่ะมาเสร็จปุ๊บปลาร้าค่ะปลาร้าสองช้อนไปเลยนะ
เป็นปลาร้าที่เราต้มเองนะคะเป็นปลาร้าสุกแล้วเราต้มเอง
ใช่ค่ะ สุกแล้ว เสร็จแล้วก็มะนาวมะนาวขอมะนาวเดี๋ยวมะนาวมีดก็ได้โอ้เข้าอยู่เข้าอยู่เมื่อกี้
มึงบอกว่าปาดอะไรไม่เข้านะ
ปาดแตดกับขาด เดี๋ยวน้องคงตัดให้เราหรอกเนาะเปิดช่องมาปุ๊บกูโดนเบนเลยค่ะ
แบน
แบน
ต้องใส่เปลือกลงไปด้วยไหมจำเป็นไหม
ถ้าใส่มันก็จะหอมนะแต่ก็อย่าไปโดนมันเดี๋ยวมันขม
แล้วมะเขือ
มะเขือ
ต้องเอาน้ำออกถ้าปาดมาดามเป็นยังไงคะถ้าปาดเชื่อแล้ว
หัวหมา
วิธี วิธีทำให้
หัวกูไปไหนแล้วแต่เราชอบ อืม นะเสร็จแล้วตำเลยทีนี้โอ้โห
กินมาก
เส้นบะฮูต้องใส่หลาย
นี่นะคะ
ใส่เส้นลงไป
ต้องใส่หมดไหม
ซิมซิมก่อนบอก
ใส่หมดไหมอ่ะหรือว่าแบ่ง คืออะไรคืออะไร มึงเป็นอะไร
แซ่บ ใส่
แล้วจ้า
พร้อมเลยนะ โอ้ เหี้ย กู เตรียมแสบท้องไว้เลย มา มาเริ่มกันค่ะ พร้อม
รอเวลานี้มานานละ
หิวมากพริกร้อยเม็ด
ลองท้องด้วยไก่ก่อน
แต่เราอยากกินขนมจีนอะเรากินขนมจีนก่อนแล้วกันนะ แต่แน่
มารักพี่นก
กินเข้าไป เอ้ย
อืม โอ้โห
แต่ละอย่าง
อืม
อืม
อืม เธอใส่หมดเลยเหรอพริกถ้วยนั้นอะ
ใช่ก็ร้อยเม็ดโอ้สุด
นี่ทำ อี พี ฆ่าตัวเองใช่ไหม
อืม เดี๋ยวไปกินต่อ เอาอย่างนี้ดีกว่า ขอบอกว่าสาวเลย ไม่ไหว <laughs> ตั้ง อี พี ค่ะเจ้าของอีหลีเนาะเดี๋ยวไปกินต่อนะคะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามนะคะสำหรับช่องรายการสาวเลยพาเคียวนะคะในช่วงของรายการกินข้าวงายนะคะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรขอบอกว่า อี พี หน้านี่มีสำรอกมีความรู้สึกว่า อย่างนี้เลยจริงตอแหล
จริงเหรอ
<laughs> มึงนี่แหละกินได้อีนี่กินได้ทุกอย่าง อี พี หน้านี่รับรองว่าเลือดสะปากแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปั๊บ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 ที่ช่องสาวเลยพาเคียวนะคะเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสามคนด้วยนะคะเรามามอบความสนุกให้กับทุกท่านนะคะติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แต่ตอนนี้เผ็ดมาก
ตึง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 เออกูเผ็ด